นะครับ ผมบ่าวเฒ่าขาเลาะ มื้อนี้เรามาอำเภอสามชัยครับ มาพ้อนักปั่น นะครับก็เลย อ่าจะได้ไปปั่น เลาะเพื่อสุขภาพนำนักปั่น ของเฮาอำอยู่อำเภอเลยครับ
สวัสดีครับ
ครับเชิญครับ
ชมรมนักปั่นอำเภอสามชัยครับ
ครับ
ร่วมปั่นสุขภาพวันวาเลนไทน์นะครับ
ครับ
จัดกิจกรรม ส่วนมากก็จะมีแต่วิ่ง พวกเราก็ยังรวมตัวกันเหนียวแน่นเหมือนเดิมครับผม
ครับ
ครับ
โครงการร้อยกิโลนะครับ ปั่นนะครับเอ่อ เส้นทางสามชัยหนองกรุงศรีสัสขันธ์นะครับ
ครับ
ปั่นวันวาเลนไทน์สู้ภัยโควิดนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ทำตามขั้นตอนนะครับอ่าก็มีอ่าฝ่ายอสมของหมู่บ้านนะครับ มาคัดกรองเรานะครับ ซึ่งเราจะ ทำการคัดกรองกันนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้สบายใจนะครับ รับรองไม่มีโควิดนะครับ ตรงนั้นนะครับครับ ตอนนี้ตอนนี้นักปั่นพวกเราก็พร้อมแล้วนะครับจะจะรบกวนทางอสมนะครับ คัดกรอง
ครับ
พี่น้องกองฝ่ายเขานะครับวัดอุณหภูมิเจลแอลกอฮอล์เราพร้อมทุกอย่างลงทะเบียนนะครับ ตรงนั้นได้สามารถเช็คไทม์ไลน์ได้นะครับ ครับผม ครับ
ทาง อ่ามีหน่วยงานอสมเข้ามา อ่าให้ความร่วมมือครับตรวจคัดกรอง นะครับ
ภารกิจกินก้อนเนอร์ตอนนี้ไข่ลวกกับพี่นะครับ
ไข่ลวก
ไข่ลวก
ต้ม
สามชัยสู้
เออ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ไปถึงฟัง
สุดยอด ครับ ครับนักปั่นเพื่อสุขภาพครับขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับ
นะครับ จะได้มีแรงมีพลังนะครับ
สุขภาพแข็งแรง
เดี๋ยว
ต่อต้านโควิดได้ครับ นะครับ ก่อนอื่นต้องเอา
เสร็จขอบ
อ่าสุขภาพก่อน
อสม อ้าวเอาปะสวัสดีครับเอ้าพัดกองกันครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมว่ามันอาจสิพานวะ
เอาอีกอีกครั้งนี้ใส่ครั้งนี้ใส่ว่าอีกครั้งนึงแม่มาลงให้แน่ดิ มือว่างครับมือ
ลูกก็ได้ลูกก็ได้
มือว่างนี่แม่
ลูกก็ได้
มือแมคโครมาเองครับนี่นะครับ พอว่างจากงานเราก็มาปั่นนะครับที่มาใหม่ๆครับ
ว่าอาบน้ำ
ป๋าบนครับป๋าบนนะครับไปบนก่อสร้างนะครับ เพิ่งลงจากแมคโครมาเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นชุดนักปั่นรอสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะปั่นไปด้วยกันนะครับครับนี่มือแมคโครนะครับไปบุญก่อสร้างนะครับป๋าบนนะครับครับ
เฮ็ดทางเที่ยวเดี๋ยวบ่
เบิ้งคุณเบิ้งสภาพแล้วเป็นตาฮอดป่ะล่ะอ่ะบอกกันนะบอก
ฮะ
ยูทูบ เพิ่นนะครับ
โอ้คันบ่ฮอดเตี้ย
สู้ๆเออ
ขึ้นรถปิกอัพ
ว่า
แน่นอน
บ่ได้ย่างกันบ่
บ่ยาก
โอ้บ่
เออ
แต่ว่าสิย่าง
อันนี้
โอ้
อันนี้นักปั่นใจเกิน
จะ
เออเออ
ร้อยครับ
สิย่างก็ได้สิเผาอะไรยกหลังรถครับ
โอเคโอ้สุดยอดสุดยอดอ่าขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ
ปลาปลาปลาช่อนปลาช่อนนะ
ตำบลสำราญใต้อำเภอสามชัยนะครับที่
กินแล้วบ่เอาคันกินแล้วโอเคครับโชคดี
ความอนุเคราะห์มาคัดกรองโควิดนะครับขอบคุณมากๆนะครับครับผมครับครับผมครับครับ
ขอบคุณค่ะ
โอกาสหน้าจะรบกวนอีกครับเพราะว่าเดือนหน้าจะมีกิจกรรมอีกนะครับรบกวนครับอ้าวอาจารย์ว่าไง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับพ่อประธานหมอกล้อง
อ๋อ อาจารย์เด่นครับ มอบ
ป้าที่เขา
ของตอบแทนนิดนึงครับเพื่อเป็น
โอ้สั่งมาจากไอ้
น้ำใจนะครับ
ไอ้ไอ้นี่เลย
ทางทีมงานนะครับรบกวน
บางหน้าบางหน้าเลย
นะครับโอ้ อะไรก็ได้ที่ผมก็ได้อะไรก็ได้ครับเดี๋ยว
เพิ่งเพิ่งมาหัดพอดีไอ้หน้าบ้านมันได้เปิดครับ
มา มีสูตรบ่เปลี่ยนสูตรบ่นี่
บอกว่า
ฮะ ดูบ่ขึ้นไปเลย
มาครับ
เพราะว่ามันหัวอันละตรวจแล้ว บ่ผ่านเนาะ ว่าตัวแล้วน้ำข้าวบ่ผ่าน
ข้าวต้มอร่อยครับข้าวต้มอร่อยครับมื้อเช้าครับข้าวต้มอร่อย
นี่เป็นประธานชมรมสามสามชัยนะครับนักปั่นสามชัยนะครับอาจารย์เด่นสารขันนะครับเป็นตัวแทนมอบ ซองนะครับเพื่อเป็นน้ำใจที่ทางอสมนะครับบ้านกับอุดมมาช่วยคัดกรองโควิดในวันนี้นะครับซึ่ง พวกทางเราก็ขอขอบคุณมากนะครับโอกาสหน้านะครับจะใช้บริการอีกนะครับขอบคุณนะครับครับผมครับครับผม ครับครับ ตอนนี้นะครับนักปั่นของพวกเรานะครับชมรมจักรยานอำเภอสามชัยนะครับก็พร้อมกันที่จุดรวมตัวกันนะครับที่โรงน้ำแข็งสารฝันนะครับอำเภอสามชัยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นในการรวมรวมกันคัดกรองโควิดนะครับรับประทานอาหารเช้าร่วมกันนะครับข้าวต้มไข่ลวกกาแฟนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับพวกเราก็จะปั่นลงไปที่ ศาลหลักเมืองอำเภอสามชัยนะครับเพื่อสักการะ นะครับเจ้าปู่ของเราที่เราเคารพนับถือนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นการ เริ่มต้นในการปั่นจักรยานร้อยโลร้อยกิโลวันวาเลนไทน์นะครับสหัสขันธ์หนองกรุงศรีสามชัยนะครับโดยเส้นทางธรรมชาตินะครับเราจะไปตามเส้นทางธรรมชาตินะครับสามารถติดตามได้ในยูทูบเบอร์นะครับจะผ่านท้องนาทุ่งนาคลองระบายน้ำไม่แต่ตอนนี้ไม่ทราบว่าจะมีน้ำหรือเปล่าแต่เป็นธรรมชาติที่ผมเชื่อว่าหลายๆที่ไม่มีเหมือนกาฬสินธุ์นะครับตรงไหนสามารถได้หลังจากนั้นเราจะไปที่อำเภอสหัสขันธ์นะครับ ซึ่งจะมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะมากนะครับไปไหว้พระที่ภูสิงห์นะครับไปไหว้พระที่ภูข้าวนะครับแล้วก็ ไปดูสะพาน ข้ามเขื่อนนะครับที่ยาวที่สุดในประเทศไทยนะครับซึ่งอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับสะพานเทพสุดานะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะไปทดสอบขาแรงนะครับโดยการปั่นขึ้นภูสิงห์นะครับเป็นการจบทริปแล้วสุดท้ายก็คือจะมีงานเลี้ยงสังสรรค์สำหรับทริปนี้นะครับนะครับก็ฝากทุกคนติดตามทางยูทูบเบอร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ อ่าครับ ตอนนี้ก็อ่านักปั่นรวมทีม
แต่ว่า
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าไปรวมที่นโมนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระสันเดี๋ยวที่ปั่นจักรยานลงไป
ได้หรือยังคะ
อ่านะครับสามสี่ครับ เอ้าเดี๋ยวบนครับเอาเลยครับเอาเลย
กดไลค์กดไลค์เหรอครับกดไลค์อีกหน่อย
ไม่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 สมบูรณ์ นะ เดี๋ยว ได้แล้วนะ
กดไลค์นิดนึงครับ
เดี๋ยวบน ไม่ไม่ไม่สมบูรณ์คือว่าบ่สมบูรณ์
แต่งตัวก็เรียบร้อย
มาไปแต่งตัวมารถแต่งตัวมาถ่ายรถครับแต่งตัวถ่ายรถเดี๋ยว
บอกครับ
ครับ
อยู่เบื้องหลังอยู่เบื้องหลังนี่ครับ
เดี๋ยวเขาเปิดบ้านให้
มามาเลย บ่บ่อะไรบ่เป็นหยังครับมามามา
เดินข้างล่างก็ได้
นั่นแหละครับมารถครับ
คนบ้านนั่นล่ะ
ใจยังเดียวนะครับเออ
เออ
นี่ของผม
แต่สีขาวอยู่แล้วแม่คะ
หันหน้าไปทางนี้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 ดู
แบ็คนั่งรอแล้วแบ็คมา
นี่ดูเรื่องเกี่ยวกับน้อยนี่ไอ้ดำเนี่ย
เอา นะครับยุงเนี่ยจิ๊บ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 นะครับเออแม่น อย่างง่ายหมดถ้าร่วมใจกันนะครับ
มาครับยังมาใกล้ๆกัน เอกครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
แป๊บนึงครับแป๊บนึง หลายตัวครับหลายตัว เอาเลยครับ
รักนิดๆค่ะ ดอกไม้บานด้วยค่ะ ดอกไม้บานค่ะ
เอาดอกไม้บานด้วยเอาเอาเอาครับ ของเที่ยวน่ารัก
ห้าบาทนะคะเอาห้าบาท
สุดยอดเอา
ขอบคุณครับมากครับ
อ่าครับ ต่อไปจะไป อ่า เริ่มต้นที่ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอำเภอสามชัยครับ อ่าตอนนี้กำลังรวมทีมกันลงไปแล้วครับ อย่าลืมติดตามครับ